สวัสดีครับ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี เช่นเคยนะครับ สวัสดี มาเจอกันในคลิปหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ก็ ลงแล้วนะอัดมาแล้ว แต่มือลั่นไปกดออกไปมันก็เลยลบไปเลย <laughs> สมองสมองไปหมดแล้วนะครับ เดือนนี้อาจจะช้าหน่อยต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดจาก หลายเรื่องนะครับ ก็คือ ลูกก็ไม่สบายด้วยเป็นโควิดนะครับ แล้วก็มาติดพายุอีกหลายลูกเลยนะครับ มันก็อาจจะช้าหน่อย เดือนนี้ช้าไปประมาณ สิบวันนะครับก็ไม่เยอะหรอกนะครับสิบวันไม่เยอะนะครับ ก็จะเร่งทำให้นะครับตื่นตีห้านอนเที่ยงคืนนะครับ ประมาณนั้นนะผมจะเร่งทำให้เพราะมันเหลืออีกแค่สามใบนะครับ เหลืออีกสามใบเพราะใบที่แปดนี่ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วก็คือกรงนกเขาชวานะครับ ที่ผมเขียนหัวข้อไว้นั่นแหละนะครับ หัวข้อคลิป ที่ผมลงตรงนี้นะครับ หลังจากกรงนกเขาชวาเสร็จผมก็จะไปขึ้น ไม้นาคบุตรนะครับ เป็นไม้แดงนะครับซี่ไม้แดงนะครับ ใบหนึ่งนะครับ ก็เตรียม หวายครับใช้หวายทำนั่นแหละ หวายนี่จะเลือกแบบให้สวยที่สุดนั่นแหละเนาะ ออกเหลืองๆสวยๆหน่อยผมจะเลือกให้เนาะ ก็สั่งมามันก็ดีที่สุดตัวนี้แล้วแหละ <laughs> ตอนนั้นก็จะมีดำๆก็บอกไปแล้วล่ะก็เลือกไอ้สวยๆไหมหน่อยก็สวยที่สุดแล้วมั้ง ครับถ้า ผมจะสั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับจะสั่งอีกรอบเดียว ถ้าไม่ได้แบบสวยๆแบบนี้นะครับผมจะสั่งเจ้าอื่นแล้วนะครับผมจะไม่เอาแล้วนะ ก็คือ มันอันนี้ก็สวยแต่อันนั้นก็ดำมันแต่ราคาเท่ากันมันก็ไม่ใช่นะครับ ถ้าหวายมันก็ ก็โอเค ผมเข้าใจนะครับไม่เป็นไรครับแต่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> หมดตัวนี้แล้วผมจะสั่งอีกที ถ้าได้ดำๆมาอีกผมก็จะไม่สั่งแล้วนะครับ อันนี้คือแป้น ไม้นาคบุตรนะครับผมจะ ใช้ จะไปต้องไปเอาออกอีกนะครับอันนี้ยังไม่เสร็จคือตัดไว้เฉยๆหน่อย ยังไม่ได้ไปตกแต่งเลย ผมจะทำให้แบบ ลดน้ำหนักให้มากที่สุดเพราะใบแรกมันน้ำหนักจะเยอะ ประมาณสองกิโลเลยนะ <laughs> จะเยอะ เพราะไม้พวกพวกนี้มันจะหนัก แต่จะลองเอา ผมอาจจะเอาไม้นาคบุตรนี้ มาทำเป็น กลอนประตูแล้วก็แป้นเหยียบ จะดีกว่า ใช่ไหม เพราะว่าเราจะลดน้ำหนักถ้าเรามาใส่แป้นด้วยเนี่ยเราจะ <coughs> อาจจะใช้ ไม้สัก มาทำเป็นแป้นข้างบน นะครับมันจะลดน้ำหนักเพราะไม้สักมันจะน้ำหนัก จะเบาตัวนี้นะครับ เพราะว่าไม้สักมันเบากว่าไม้ประดู่ไม้ประดู่มันมันเบากว่าตัวนี้ตัวนี้จะหนักนะครับ หนักที่สุดแล้วล่ะตัวนี้ ก็โอเคนะครับจะ ต่อไปก็จะขึ้นสิบเจ็ดนิ้วให้หลังจากเสร็จ ไม้แดงไปนะครับผมจะขึ้น สิบเจ็ดนิ้วไอตอนแรกแกจะเอาสิบแปดถ้าสิบแปดมันมันจะ เหมือนกระมังนะมันจะไม่เหมือนกรงนกมันจะใหญ่มันจะกว้างเกินใช่ไหม ผมก็เลยสิบเจ็ดนิ้วนั่นแหละขนาด มาตรฐานแล้วล่ะกรงนกถ้าใหญ่กว่านั้นมันก็ มันจะกว้างไปนะครับใหญ่ไปมองไปมันก็เทอะทะ เอาสิบเจ็ดนิ้วกำลังดีแกก็โทรมาแกบอกโอเคสิบเจ็ดนิ้วนะครับสิบเจ็ดนิ้วผมก็จะลดราคาลงมาอีกนะครับ ตามปกติราคาปกตินั่นแหละเนาะ โอเคชมกันเลยนะครับเป็นกรงนกเขาชวานะครับที่ใช้เครือไม้นะครับ ที่ใช้หวายมันจะอยู่กับน้องนะครับ น้องก็จะเอาไว้ ลงกลุ่มลงอะไรเนาะแต่ต้นนั้นสวยมากเพราะว่าใช้หวายทำ อันนี้ก็หวายเหมือนกัน ใช้หวายทำลายเหมือนกันนะครับ แต่มันเปลี่ยนแค่ตัวนี้นะครับ เครือไม้มันอาจจะไม่เหนียวเหมือนกับหวายแต่ความแข็งแรง มันมันดีกว่าหวายนะครับ เพราะว่าเราลงยูนิเทนไปแล้วมันจะซึมเข้าไป ซึมเข้าไปในผิวของ เครือไม้เนาะเพราะว่าเราขัดขัดเรียบเลยนะครับ ผมจะขัดให้เรียบนะครับเครือไม้จะขัดให้ขาวให้เรียบเนาะตัวนี้จะไม่ค่อยขาวเท่าไหร่ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าหน้าฝน ฝนตกฝนอะไรมันมันเข้าไปเอายากนะครับ ผมก็เอา ได้เท่าที่ผมเอาได้เนาะ ก็พอดีเจ้าสุดท้ายนี่ก็จะได้เครือขาวมาเพราะว่า ฝนมันไม่ตกแล้วนะครับเราก็เข้าไปเอาได้นะ โอเคจะอธิบาย ทีละอย่างเนาะ บนหัวนี่ก็ใช้หวายทำเนาะ นี่คือยึดแป้นนะครับผมยึดแป้นไว้ใส่ อันนี้เด็กเด็กประมาณสามสิบกิโลเนี่ยขึ้นเหยียบได้นะครับ อาจจะสี่สิบโลก็ก็น่าจะได้อยู่ ถ้าใบใหญ่ถ้าใส่พวก ซี่เป็นพวกแกนไม้ประดู่แกนไม้ หน้าปุดนี่ขึ้นขึ้นเหยียบได้นะครับ แต่แต่แต่ไม่เหยียบดีกว่านะครับมัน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 ไม่ดีนะครับ ถ้าขึ้นไปเหยียบแล้วมัน การที่เราทำให้ไม้มงคลเข้าไปแล้วเราใช้เท้าไปเหยียบ มันจะไม่เป็นมงคลเอานะครับ มันไม่ใช่ที่เหยียบ <laughs> เป็นที่ขังของขังเนาะ ก็จะมีหกสิบซี่นะครับ หกสิบซี่นะครับ ซี่มันก็จะอยู่ สามมิลนี่แหละเนาะ สามมิล ถ้าใหญ่กว่านี้มันมันจะดูอ้วนเกินไปแล้วจะเพิ่มน้ำหนักให้กรง ที่ผมไม่ใส่อันใหญ่มากเพราะว่ากรงนกมันจะได้เบา นะครับ ถ้าใส่ซี่ใหญ่เกินไปมองไปมันจะมืดมันจะทึบแล้วก็เพิ่มน้ำหนักให้กรงนกด้วยนะครับ แล้วก็ลดได้เท่าที่เราลดน้ำหนักให้มากที่สุดแต่เราเน้นความแข็งแรงนะครับ เราเน้นแบบผมใส่กาวทุกจุดเลย ไม่มีจุดไหนที่ผมไม่ใส่นะครับผมจะจอดให้หมดเลยนะครับ ตามลงตามลายเนี่ยผมหยอดหมด ผมจะติดให้หมดเลย กรงใบนี้หมดกาวไปเจ็ดหลอดนะครับ หลอดเล็กๆไม่ใหญ่ เจ็ดหลอดต่อใบนะครับถ้าเป็นใบใหญ่ก็สิบ นะครับ มันไม่มีแต่ ต้องกระดาษทรายด้วยนะครับ สีด้วยหวายด้วยนะครับแล้วก็ ลงทุนทุกอย่าง ทุกขั้นตอนต้องลงทุนทุกขั้นตอน นะครับไม่ใช่ว่าจะเอามาประกอบประกอบเลยจบไม่ใช่นะครับ ข้างล่างก็เป็นลายสวยครับ ผมจะใส่แบบ แป้นผมจะใส่ข้างล่างแต่ยกยกขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนนะครับ ให้ทำเสมอกัน จะไม่ทำข้างบนไงเผื่อเรา เปิดประตูอย่างนี้เนาะ เราเปิดเปิดประตู ประตูนี่ก็ลื่นจัง เราเปิดประตูแล้วเอามือดันเข้าไปอย่างนี้ มือเราจะมาติดตรงแป้นข้างบนใช่ไหม แล้วก็นกเนี่ยถ้าเราทำ ตรงนี้ข้างล่างใช่ไหมมันก็สามารถเหยียบได้นะครับ ไม่ให้เท้าเขามันหลุดลงมาตรง ตรงช่องตรงนี้เนาะ พอเขาเหยียบแล้วเขาก็โดดขึ้นไปเองเขานั่นแหละ ใช่ไหม ประตูนี้ผมจะทำลื่นนะ แต่ผมจะเว้นตรงนี้หน่อยหนึ่งเนาะ เวลาปิดก็ล็อก นะครับมันก็จะแน่นนะครับ มันจะมาติดกับ ตรงลายตรงนี้พอดีแล้วหัวนี่ผมจะล็อกล็อกเอียงหน่อย ผมจะทำโค้งหน่อยหนึ่งเนาะ เวลาเปิดให้ยก ขึ้นมานี้นะครับ เวลาปิดก็ปล่อยลงมาแล้วมันจะเว้นอยู่ตรงนี้แล้วก็กด ก็คือล็อกเรียบร้อยนะครับ <laughs> เพิ่งเพิ่งมีใบเดียวเนี่ยที่ผมทำผมลองทำดูว่ามันจะได้ไหมก็โอเคเราไม่ต้องไปใช้ลูกยางล็อกไว้เนาะ อ่าเราใช้ลูกยางมาล็อกไว้ก็ได้นะครับ ถ้าประตูมันหลวมเกินไปกลัวนกมันเปิดออกอันนี้เปิดไม่ได้แน่นอนครับเพราะแน่นเลยนะครับ ก็ถ้าจะเปิดยกยก หัวมันขึ้นอย่างนี้เนาะ เปิด เราจะปิดแล้วก็ จะเว้นเว้นหน่อยนึงนะครับ ล็อกเรียบร้อย <laughs> ความก้นมันจะอยู่สามสิบห้าเซนนะครับ ความสูงนี่จะอยู่สามสิบสี่นะครับ กรงนกเขาชวานะครับสวยงามถ้าใครสนใจนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับหรือว่าใคร สนใจที่อยากทำ อยากลองทำดูนะครับว่าเออสนใจน่าสนใจอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาผมจะลงคลิป กับขั้นตอนไหน เออตรงนี้ทำไงครับยังไงครับวิธี ผมไม่กักครับผมบอกหมดใครถามผมบอกครับทำไปครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมวันนี้นะครับฝาก ทางเพจด้วยนะครับเพจ Facebook นะครับเข้าไปก็กดติดตามให้กับคนขายสุ่มด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ แล้วก็ ปีใหม่อาจจะได้ เข้าไปไลฟ์ในเพจ บ้างนะครับหลังหลังปีใหม่ไปแต่ตอนนี้สะสมให้ครบให้มันได้สักห้าร้อยท่านก่อนนะครับ ตอนนี้มันเพิ่งได้ไม่ถึงสามร้อยเลยครับ อยากได้สักห้าร้อยท่านนะครับ เอฟ ซี เนาะถ้าได้ห้าร้อยมันก็จะขยายเปิดกว้างนะครับ ก็ผมก็จะขยัน ลงคลิปแล้วก็จะเอาไปลงในเพจด้วยวิธีการทำวิธีอะไร เนาะ ก็ YouTube ด้วยถ้าใครสนใจหรือว่า อยากรู้ว่าทำยังไงแบบไหน ลิงก์ใต้คลิปจะมีคลิป คลิปสอนอยู่นะครับแต่ ถ้าไม่เข้าใจก็คอมเมนต์มาถามเดี๋ยวผมจะลงคลิป ให้ทันทีเลยนะครับ จะลงคลิปเลยนะครับจะสอน ลงคลิป โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามรับชมนะ รอติดตามนะครับกับพี่ ขาวดำนะครับ เป็นกรงนก ขาว ใช้กับพี่ไม้ขาวดำนะ เป็นซี่นะครับ แล้วก็ ประตู ก็จะใช้ไม้ขาวดำเหมือนกันแต่ไม่ใช่ไม้นาคบุตรนะครับ แต่เป็นไม้อย่างอื่นนะครับ เป็นก้อนเป็นคอนอะไรเนี่ยอาจจะ คอนนี้อาจจะใช้เป็นไม้ประดู่ครับ เพราะว่าคอนอย่างอื่นมันราคามันสูง มันใช้เปลือก <laughs> มันยาว โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ ก็รอติดตาม คลิปต่อไปครับต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะ วันนี้ก็ สวัสดีครับ